สวัสดีครับมาพบกับผม ToGameZ ไหมครับอ่าให้ตา ให้หน้าให้ตากันไม่นานเลยเลยทีเดียว อ๋อ วันนี้ผมจะมาสอนทำ Creeper ไฟฟ้านะครับ เป็นยังไง ไปดูกัน อ่า ทำยังไงก็ได้ อ่า ผมจะให้ดูแรงระเบิดของมัน นะครับ เราต้อง ถ้าจะหมดในหมวดเซอร์โว เราขึ้นมาสองบล็อกก็ วาง creeper ไว้นะครับ แล้วก็ห่างจาก creeper เนี่ยสิบห้าบล็อกเนี่ยเนี่ย มาเนี้ย อืมสามบล็อก เออสามบล็อกครับ นี่ครับ ต่อให้เป็นแบบนี้นะครับ วาง creeper แล้วเราก็ มาหามันประมาณสิบห้าบล็อกนะครับ แบบนี้แบบนี้ อ่ะ อ่ะ ซ้ายนะครับ เราต้อง ซ้ายไฟฟ้าเลย ซ้ายฟ้าผ่านี่ครับ โนครับ creeper ธรรมดานะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็เป็น creeper ไฟฟ้าไปอีกครั้งนะครับนะ เห็นไหมครับ เห็นไหม แล้ว แล้วดูแรงระเบิดของมันนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม แล้วดูแบบธรรมดานะครับ นะครับ แค่เนี้ย ลองว่าถ้า บ้านคุณที่ถ้าคุณออกมา ไม่เหลือครับบ้านคุณ เห็นไหมครับ เห็นไหม กระตุก มาแค่นี้ ไม่รอดนะครับบ้านคุณเนี่ย แล้ววันนี้ผมจะมาสอน ทำให้ หมูเนี่ยกลายเป็น Zombie Pigman นะครับ ยังไงไปดูกันนะครับ อ่าสองอย่างไว้ในทีเดียวกันเลย อ่า แล้วต้องมีสายฟ้านะครับ แล้วก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับ ทำ creeper นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ทำไมนะครับ เห็นไหมครับ ดูครับหมู หมูตัวเล็กนะครับ ก็เป็น Zombie Pigman ตัวเล็กนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ อ่า Zombie Pigman ครับ เห็นไหม แฟบไปเลยครับ อือหือ ไม่รอดเลยครับ โอ้โห อ่าผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย